นะฮะขอบคุณครับ
อ่านะครับเรียบร้อยหมดแล้วนะครับตรงนี้ <laughs> ไม่อยากอยู่ใกล้เขาเลยสายตาเขาแบบว่า ไม่มีอะไร อ่ะ
พี่โป๊ป
ไหนๆก็อยู่ตรงนี้แล้ว มีใครอยากจะบอกอะไรกับเขาหน่อยไหม
อ่า บอกรักบอกรัก ยังรักยังให้กำลังใจ ยังมีรูปหัวใจ โอ้โหเยอะไปหมดเลย
ไอ้นี่ไม่ทำอะไรมันยืนยึดอย่างเดียวเลย โดนบอกรักไม่ทำอะไรไม่ถูกเลยยืนยึดอย่างเดียวเลย โอเคนะครับต่อไปนะครับ
มา
อย่างที่ผมบอก ที่เราจะสลากเล่นเกมนะกฎกติกาเราของเรื่องหนึ่งเกมเป็นกฎกติกาที่เราเคยเล่นกันมาก่อนแล้ว
ใช่ใช่ถ้าใครเคยเล่น
แล้วก็ขออนุญาตขออนุญาตคุณโป๊ป
จริงป่ะนี่พวกเราเคยเห็นบ้างในนี้เห็นเกมนี้เห็นใช่ไหมคุณเคยไหมคุณเคยไหม
มาเล่นบนเวที บางคนอาจจะเคยเห็นแล้ว
ใครเคยเห็นนะยกมือ
บางบางคนอาจจะเคยเห็นใครไม่รู้เกมอะไร
ก็ยังไม่รู้ก็ยังไม่รู้
เอาเกมอะไร เอาเกมที่เราเคยเล่น
เกมเกม
ท่านประธานท่านประธานเป็นคนคิด
เกมเกมนี้นะครับเป็นการที่ให้ผู้โชคดีทั้งหมดห้าท่านขึ้นมาบนเวทีแล้วปิดตา
ครับ
ให้ทำการสัมผัสแค่มือเท่านั้นนะครับ
อ่า
จำได้ไหมจำได้ไหม
จำกันได้จำกันได้ไหม
ใครใครรู้จักแฝดโป๊ปบ้าง
ให้ให้สัมผัสแค่มือเท่านั้นถ้ามั่นใจว่ามือนั้นเป็นมือของคุณโป๊ปนะครับ
ครับ
ให้ดึงมือเข้ามาแล้วกอดเลยอ่า
เออโห
เท่านั้นเลย
อีกแล้วเหรออีกแล้วเหรอ
แค่นั้นเลย แค่นั้นเลย
ครับ
นะครับ เข้าใจกติกาไหมครับ
เข้าใจกติกา
ให้จับแค่มือเท่านั้นมือ
แต่จริงๆมันยากนะฮะ
มือเท่านั้น ถ้ามั่นใจว่าใช่คุณโป๊ป
ครับ
ดึงเข้ามาก่อนเลย
ครับผม
อ่านะครับผู้ที่ ชนะเลิศเนี่ยมีของรางวัลพิเศษจากคุณโป๊ปให้ด้วย
โป๊
อ่า
เกมนี้ง่ายๆใช่ป่ะง่ายๆ
ง่ายแต่ว่า
เคยผ่านมาแล้ว
เคยผ่านมาแล้ว
แต่ว่าคนที่โดนกอดบ่อยที่สุดคือพี่จอร์ดครับผม
เป็น
อ่าเดี๋ยวเราให้ ทีมงานเตรียมตัวของผู้เข้าแข่งขันก่อนทั้งหมดเลยอ่ามานี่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 เราอย่างนี้ ไม่ทำอะไรยืนยืนแล้วส่งสายตาไปทั่วๆเดี๋ยวผมจะยืนข้างหลังก่อนผมต้องยืนหันหน้าไปสิหันหน้าไป อย่าให้เขาทำอะไรให้ให้เขายืนส่งยิ้มอย่างเดียวพอ
มารอกันนานไหมครับ ตีสี่ โหวันนี้เหรอเมื่อเช้าเหรอ โอ้โหขอบคุณนะครับ <laughs> อ่าทางนี้อ่ะทางนี้มากี่โมงครับเนี่ยตีสี่เหมือนกัน แสดงว่าข้างหลังนี่ก็มาเมื่อเย็น สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออ อ่ะ ขอความกรุณานะครับห้ามบอกทิศทางห้ามบอกใบ้ใดๆทั้งสิ้นให้คนที่เข้าร่วมการแข่งขันเนี่ยตัดสินใจด้วยตัวเองว่าใช่หรือไม่ใช่แค่นั้นเองโอเคนะ
ครับ
เอาละครับ
อ่า
ตอนนี้เราจะเตรียมผู้แข่งขันของเรานะฮะแบ่งออกไป ฝั่งด้านขวามือของเวทีของเรานะครับ
โอเค
สวัสดีครับพี่ป้อม
อ่าทีนี้ครับผู้เข้าแข่งขันของเราจะมีทั้งหมด หกท่านตรงนี้
ครับ
แล้วเราจะมี ตัวแทนของเราทั้งหมดสี่ท่าน ให้ลองจับดูว่าใช่หรือไม่ใช่อ่าอ่ะโอเคไหมครับโอเคคุณประจำตำแหน่งเลย
คุ้นๆนะเกมเนี้ย
อ่าโอเคนะครับประจำตำแหน่งนะครับเอาให้ดีนะครับ น้องน้องท่านแรกขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับผมไม่ใช้เสียงใดๆทั้งสิ้นครับถ้าพร้อมแล้วท่านแรกน้องถ้ามั่นใจครับจับแค่มืออย่างเดียวถ้ามั่นใจว่าใช่พี่โป๊ป ก่อนเลย ยกยื่นมือมายื่นมือมายื่นมือมาจับดูใช่ไหม ไม่ใช่อ่า คนต่อไปจับมือดู ใช่ไหม
โอ้ ใจลูกคุณไปเลยเก่งเลยใช่ไหมใช่ไหมโอ้โห
ไม่
รู้ได้ไงวะเนี่ย
ไม่รู้
ไม่รู้
โอ้โห
เก่งมากที่ผ่านเข้ารอบไป
โอ้โหเก่งมากลูก
โอ้โห
อ่า
เฮ้ย
กี่คนลูกกี่คน
อ่าโอเค
มาแล้วคนนี้สำคัญเลย นี่คนนี้คนใกล้ชิด
อ่ะ ยื่นมือมาครับยื่นมือมาจับดูใช่ใช่พี่โป๊ปไหม ใช่ไหมใช่แล้วก่อนเลยลูกใช่แล้วก่อนเลยใช่หรือเปล่า ไม่ใช่มือออกอ่าโอเค คนต่อไป จับมือใช่พี่โป๊ปไหม ใช่ไหมลูกไม่ใช่ ไปจับดูใช่พี่โป๊ปไหม
โอ้ โอ้โหดูลูกดูใช่ไหม ผมผมผมอยากจะบอกว่าพวกคุณดูเด็กๆไว้นะครับ ดูเด็กๆไว้ โอ้โห
อันนี้
อายเด็กกันไหมเนี่ยอายเด็กกันไหม
นี่
พอเป็นผู้ใหญ่นะต้องหาพี่จออย่างเดียว
โอ้โห
ไม่ไม่ใช่แค่มือแล้วไม่ใช่แค่มือจิตสัมผัสแล้ว
โอ้ โอ้โห
เออ
จิตสัมผัสส่งใจมาแล้ว
ไปต่อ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 
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ดูผู้ใหญ่เดี๋ยวคราวนี้ดูผู้ใหญ่
เออผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่รับรองไม่มีพลาดหาพี่จอนแน่นอน
อ่าโอเคครับมาเลยครับ อ่าโอเคครับ โอเค ยื่นมือไปครับ ยื่นมือไปครับยื่นสุดแขนเลยจับดูใช่ไหม ไม่ใช่นะครับผม ใช่ไหม ไม่ใช่นะครับ อีกท่านหนึ่งยื่นมือมา จับดูใช่ไหมครับ ใช่แล้วก่อนเลยใช่แล้วก่อนเลยใช่ไหม ใช่แล้วก่อนเลยไม่ใช่ คนสุดท้ายแล้วครับบังคับก่อนแล้วนะครับผมตรงนี้ เอาเปิดผ้าแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าไปดึงขนตาพี่เขาไอ้ตาล โอ้โหพอดีนี้ปิดตาดึงขนตาไง
ขนตาหลุดพอดี
ไม่ผ่านเข้ารอบนะครับโอเคขอบคุณนะครับ
โอ้โห
อ่านะครับนั่นก็มีความสนุกสนานนะบอกได้เลยว่า
เดี๋ยวเมื่อกี้ผู้ใหญ่ดูไว้นี่ผู้ใหญ่แล้วโอ้โห
อ่า
ผมว่าไม่พลาดอ่ะ
ท่านต่อไปครับมาแล้วนะครับ
คนนี้ก็ไม่พลาด
โอเค ยื่นมือมาครับยื่นมือมาจับดูใช่ไหม ไม่ใช่นะครับอีกท่านหนึ่งใช่ไหมไม่ใช่นะครับ ใช่ไหม ก่อนเลยก่อนเลยอ่ะ
ว้าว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 เปิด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 จ้าเอ๋
เปิดผ้าเปิดผ้า
จ้าเอ๋ จ้าเอ๋
อ่าไม่ผ่าน
บอกแล้วผู้ใหญ่ชอบอย่างนี้
บอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บอกแล้วผู้ใหญ่อะดูไว้
เออดูไว้
โอ้โห
ดูไว้เนี่ย
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากครับเดี๋ยวขออุปกรณ์ฮะ เอาละครับก็เกมต่อไปครับต่อเนื่องเลยนะครับ
อ่าแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับ
มาครับ
เราทำการ ทีมงานจัดเตรียมเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้
ผมผม ป๊อกผมอยากจะรู้เลยว่าเด็กๆตัวเล็กเขามีเซนส์อะไรอ่ะเออทำไมเขารู้
อ่ะ ท่านที่ห้าครับมาแล้วครับตอนนี้ ย่องๆมาแล้วนะครับผมบอกเลยว่ากลิ่นก็ไม่ช่วยนะครับเข้าไปใกล้กลิ่นก็ไม่ช่วยนะครับยื่นมือมา ยื่นมาจับดูใช่ไหม ถ้าใช่แล้วก่อนเลย ไม่ใช่นะครับท่านต่อไป จับดูใช่ไหมถ้าใช่ก่อนเลยก่อนเลยไม่ใช่แล้วก่อน อ่าท่านต่อไปจับดูใช่ไหมถ้าใช่แล้วก่อนเลยก่อนเลยก่อนเลย
เปิดดูเปิดดู
ดูดู
พี่จอห์นมาโห
ถึงก็กรี๊ดทีเดียว โอ้โห
อ่าท่านนี้ผ่านเข้ารอบไป
เอาละครับผ่านเข้ารอบ
โอเคครับมายื่นมือมายื่นมือมา ค่อยๆเดินมานะครับค่อยๆเดินมา ยื่นมือมา ยื่นมือมานะครับ อ่ายื่นมือมาครับ ใช่ไหมครับ ไม่ใช่นะครับอ่าท่านต่อไป ท่านที่สองท่านต่อไป ท่านต่อไปครับท่านที่สองใช่ไหมครับใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับถ้ามั่นใจไม่ใช่อ่าท่านต่อไป ท่านต่อไป ใช่ไหมครับใช่ไหม ใช่แล้วก่อนเลยใช่ใช่แล้วก่อนเลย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 อ่า เอาเปิดผ้าหน่อยเปิดผ้า เลยเรียบร้อย
อารมณ์แบบว่าเฮ้ยคือคือไม่เก็บอารมณ์เลยเหรอ
แบบนี้นะแบบ เอาไม่เอา
ตะกี้ตะกี้ได้เห็นหน้าตอนที่เลือกพอจับมือโป๊ะปุ๊บทำหน้าไงป่ะ คิดคิดหนักคิดหนักโอ้โห
อ่ะ
มือเขาไม่ได้ด้านนะเนี่ย
เกมนี้ครับเรามีผู้ เข้ารอบทั้งหมดสามท่านเดี๋ยวจะเล่นเกมนี้อีกหนึ่งรอบ
โอ้ ตามาก
เพื่อหาผู้ชนะหนึ่งท่านแต่ว่ากฎกติกาต่อไปครับมันจะเข้มข้นขึ้นมีเวลาจับแค่สามวินาทีเท่านั้น ถ้ามั่นใจก่อนเลยถ้าไม่มั่นใจต้องเปลี่ยนคนทันทีนะครับสามวินาทีเท่านั้นตรงนี้อ่า มันจะเข้มข้นขึ้นไปเรื่อยๆครับเพื่อหาผู้ที่ชนะเพียงท่านเดียวเท่านั้นตรงนี้ พวกคุณพวกคุณตกลงแถวกันดีๆนะตกลงแถวกันดีๆอย่าแตกแถว อ่านะครับเราระหว่างนี้เราให้ทีมงานของเราจัดเตรียมก่อนนะครับ ผมก็สงสัยว่าเขาเด็กเขามีเซนส์อะไรเนาะเขาจับปุ๊บเขารู้ได้เลยแต่ว่าผู้ใหญ่บางทีหลงผิดนะ หลายๆคนตรงนี้หลงผิดอยู่ตรงนี้นะหลงผิดกันอยู่นะว่าเพื่อนเป็นยังไง
ดู ดูข้างล่างยังเครียดอยู่เลยไม่น่าพลาดเลยข้างล่าง
มันมั่นใจมาก อ่ะ ตัวเล็กท่านแรกมาแล้วนะครับ
มาแล้วมาแล้ว
อ่ะมาตบมือตบมือให้กำลังใจนิดนึง
มีเวลา สามวินาทีนะลูกสามวินาทีนะถ้ามั่นใจก่อนเลยนะลูกนะถ้าไม่มั่นใจเปลี่ยนเลยนะอ่ะพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม ไม่ใช่อ่า ท่านต่อไป หนึ่ง สองสามใช่ไหมลูกไม่ใช่ ท่านต่อไป หนึ่งสองสามใช่ไหมลูกใช่ก่อนเลย เอาเปิดผ้าหน่อยเปิดผ้าหน่อย เปิดเปิดเปิดผ้าหน่อย
เปิดมาแล้วใช่ไม่ใช่
เอาลูกเอาวางลงเอาวางลง
ใช่ไหมพี่โป๊ปเหรอ
เอาวางลงก่อนวางลงก่อน โอเคนะครับตอนนี้แถวเราพร้อมมากแล้วมาเลยครับ ยืนสามวินาทีนะถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม
เฮ้ย เหมือนเดินมาแล้วรู้เลย
รู้ได้ยังไงอ่ะ
เหมือนเดินมาแล้วรู้เลย
แค่สัมผัส
ใช่เลย
เก่งเป็นหรือเปล่าเนี่ย
เก่งมากนะเก่งเก่งลูกเก่งมากเลย
โอ้โห
โอเคผ่านเข้ารอบไป
fanclub ปะเนี่ย
อ่ะคุณไม่ว่าครับ
สลับสลับ
ท่านนี้ครับมีเวลาสามวินาทีเท่านั้นนะครับ ยื่นมือมา ยื่นมือมา พร้อมแล้วหนึ่งสองสามใช่ไหมไม่ใช่นะครับผม ท่านต่อไปหนึ่งสองสามใช่ไหมไม่ใช่นะครับผมท่านต่อไป หนึ่ สองไม่ใช่ครั้งสุดท้ายบังคับก่อนแล้วก่อนเลย เอาเปิดผ้าหน่อยเปิดผ้าหน่อย
เย่เย่เย่
เรียบร้อยเพราะฉะนั้นหนุ่มเสื้อเหลืองเป็นผู้ชันะไป
ขอบคุณคร บ โอ้โห
อ่านะครับ
มามาสัมภาษณ์หน่อยลูก
มาพูดคุยกันหน่อยพูดคุยกันหน่อย
มามามาสัมภาษณ์หน่อย